สินั่งกินข้าวอยู่นี่เลยพี่น้องเบิ่งว่า ฝนมันสิเซาบ่แล้ว
คันรถบ่ติดประมาณ 70 บาท
ฮะ
ค่ารถแท็กซี่4 กิโล
เนาะ อันนี้
ถ้าย้อนเฮาเมื่อเลียบด่วนไปไกลๆมัน
140เนาะ139 บาทร้อย
เรายังหายและแลนใส่แลนใส่ จึ๊กจักจึ๊กจัก ไอออนก็จะได้
บ่ รถเราสิดับ
รถเล่าอันนั้นรถเราดับ
แบบว่าฝนมันตก
สามเถื่อรถเราดับ มันหมอดแล้วเราสตาร์ทยากนี่รถฮะ เอาขึ้นรถกระทึกรถห่างซ้ำนะ
นี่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 
เนาะ เนี่ยผู้บีบกี่อะไรทั้งคนกับบีบ โอ้ย ยิงทีมไปก่อนจาก3ลูกเนาะมันหลายผลนั่นนี่12ลูก
ต้องจำไม่ดีเนาะ <laughs> สาย
1 2 3 4 4 4ลูกหรือ5ลูกอะ โอ้ย
มาจากเส้นนั่นน่ะ
อ๋อเอาเป็นคลิปนี้ก็ได้ครับต้องคอยเจอกันเพราะว่าพรุ่งนี้จะตั้งท่ากันไปลอยกระทงแล้ว
แม่นเนาะ
สวัสดีครับ
พากันลงรถเลยพี่น้องห้องกันเลยเด้วัด
ได้ นับเข้าไปอีกทีวะมันเปียก
ภูเขาทอง ยับโตบ่
บ่ เจ้าหันแล้วยับไปนั่งตามตัวนั้นก่อน ได้บ่
นี่นางนี่อัน
อันตั้งยับมา
เปียก เบียร์น้องกำลังด่านนะ
ก่อนขาเข้ามาทางใน ตอนนี้ฝนตกพี่น้องตกตั้งแต่อันตอนเขาลงรถBTS พุ่นแหละ ยังบ่ทันเศร้าอยู่
สองกูไปได้กินข้าวเลย
คิดว่าพุ่น PM ขยันพุ่นครับบ่จาก
แม่นบ่
เออ
เนาะยันว่าพ่นมันค่อยๆมันโปยๆเขาแนมใกล้มันคือพ่นก็มี
เออพุ่นนี่แหละ
มันคือบ่สร้างข้าวลาดนาบ่มีบ่
ราดหน้า
มาเคิงนี่มันกินเส้นกินได้นี่หลายมันอย่ามันบ่นะ
เออมันกลายเป็นห่วงเนาะ
โอ้เป็นห่วงแล้วโมโค
ว่าสิเปลี่ยนใส่ใหม่อยู่
มานำ แม่นบ่
จะเปลี่ยนใส่ใหม่อยู่จะเปลี่ยนใส่ขึ้นรถถีบนี่ไม่ได้ว่ารถจักร
ไปตัด ใส่ไก่เหรอ <laughs> ไปตัดทีมซะ ใส่บ่อยากเข่าใส่ยังใส่บ่อยากเข่า
เบื่ออาหารอ่ะกูจะกินยาอย่างเดียวอ่ะ
กินบ่คุยสั่ง ยาอันที่พี่ตูนบอกกันดิ เดี๋ยวกระแสทาเล่าให้เราอันขนาดส่งหูบส่งยังให้เฮาก็สั่งเอา
เบิร์ดกันวัดภูเขาทองกู
ถ้าตกมันขึ้นก็บ่มีประโยชน์หยังพี่น้องมีแต่จากรถกลับ อีหลี
50 นาทีแล้วบ่จ๊ะ
300 324กับเท่าไหร่
เส้นเล็กบ่เนี่ยเออเส้นเล็ก
มาแล้ว
324กับ100 170
ถามเราเนี่ย
จ่ายแล้วเลยวะ
บ่ติ
บอกว่าเอาใจแล้วก็ได้
นั่งไว้เอ้า
อีหลีเลยพี่น้องฝนตกจังซี่ก็บ่ฮู้ว่าสิอันนั้นจังได สิเลาะจังไดสิไปจังไดสิมาจังได
วัดภูเขาทองวัดซ่าน
บ่วัดภูเขาทอง
ขอแนะนำส้มซ้อนหนึ่ง
ตักให้แน่น้อย ตันตักให้อายเลย
อย่าคือบ่แซงได้บอกว่าน้ำส้มอยู่ใจแซงภาษีสนามเปล่า
เอาป่ะ
อีกอันนั้น
พริกนี่วะ
พริก
อย่ากินเผ็ดหลายฮัม
บ่เผ็ดหลาย
พอบอกค่ะ เขาคือเอามาจูหลางว่าเขาคือว่าเอาของไทยของลาว
เออ
มาครับมา
หนัวรีวะคักรีวะ เออแป้งนัวอ่ะน้อยจาก แป้งนัวเดินน้ำปลา
น้ำตาล
ตา
เออตัวสดเนี่ยนัวรี
ว่าบ่
บอกมันตั้งนัวรีเด้อ
แซ่บ
เออ แต่น้ำปลาอีกจังหน่อย
เอา
แบบมันต้องทำหมักเข้มมันนะเห็นป่ะ <laughs> คือ
ข้าวกระเดือกใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อยไหม
เอาอันนี้เนี่ย
กูเจอเอฟ
อยู่ไส คนลาววะ
คนสวรรค์นะเกต
มีทุกมุมเนาะทุกมุมของโลกเลยเนาะ
นี่เดือดมุกทุกโลก
FC มึงนี่โผล่เลย
ตัวแขวง ในประเทศลาว
ไปเหนือก็มีไปใต้ก็มี
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่เหลือ
ไปกลางก็มี ตกน้ำกับบ่เรือคือกันแหละ
น้ำตื้น ถ้าตกไฟแล้วไฟไหม้
เจ้าพระยา
รถเนี้ยมันคือผ่าน
บัส รถโดยสาร
รถเมล์เห็นแล้ว
เดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวอยู่นี่เลยพี่น้องเบิ่งว่า ฝนมันสิเศร้าบ่แล้ว
อันรถบ่ติดประมาณ 70 บาท
ฮะ
ค่ารถแท็กซี่4 กิโล
เนาะ อันนี้
ถ้าย้อนเฮาเมื่อเลียบด่วนไปไกลๆมัน
140เนาะ139 บาทร้อย
เรายังหายและแลนใส่แลนใส่ จึ๊กจักจึ๊กจัก ไอ้นอนก็จะได้
บ่ รถเราสิดับ
รถเล่าอันนั้นรถเราดับ
แบบว่าฝนมันตก
สามเถื่อรถเราดับ มันหมอดแล้วเราสตาร์ทยากนี่รถนะ เอาขึ้นรถกระทึกรถห่างซ้ำนะ
นี่
เนาะ เนี่ยพวกบีบเกียร์อะไรทั้งก้นกับบีบเป๊กเป๊กเป๊กโอ้ยเนาะ เล่ากับแบบ รถดับอยู่กลางทางเนาะบ่แม่นเล่นนะริมทางเด้มันเล่นโหเล่นนอก
เลนกลางจ้ะ
เออ โมบีบเกียร์อะไรกับปะน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้อง
จักไปโทรมา ล็อกไอ้กระโต้ไปเยอะไปแล้ว
เป็นหลักฐานพยาน คุณ Khamseng จ่ายนะครับ
ไปเดี๋ยวเข้าไปย่างเหรียญจะหน่อยพ้นห่วยเลยพ้นเศร้าพ้นห่วย
เออห่วยเลยเด้นี่
ห่วยแล้ว
เศร้าเลยเนี่ย
น่ะพอดีอากาศดีด้วยเด้นี่
มันเป็นใจอยู่
มันเป็นไงมัน เศร้าอยู่ได้หมดแล้ว
มันก็เทิงว่าบ่ทันได้เศร้าโลดนะมันยังอันนั้น ยังหย่อยอยู่นะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทำไม พ่อค้าควรขอบคุณคุณนะคุณมาที
เราต้องขอบคุณ ไป กลับไป
ไปจะได้ฝนตก
พอดีเลยได้สำเนียง
เปียกเพื่อจะวะ
เศร้าแล้ว
มึงเนี่ยเบิ่งอยู่ไฟฮะอยู่เทิงฮะ
มันยังขนาดตะคอยอยู่ แต่ว่ามันห่วยแล้ว
บ่ได้
เอาสารมาปูนอน
ไปพี่น้องเดี๋ยวเรา พากันไปย่างเลาะเบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะ ฮอน นี่คือวัดภูเขาทอง บ่อนที่เขาจัดงาน เขาว่าจัดใหญ่ไปทาเบิ่งนำกันเนาะใหญ่ส่ำใดอะนะ ไป
เสือกูมันบ่เป็นซานเลย เสือกูจะบ่เป็นซาน
เสือขาว ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ
เล็กมาแรกตัวนี้ครับ
30 นัด100
ตัวนี้กิน
30 ตัวครับ30 ตัว 30 ตัวเล็กแรกครับ
ตัวเล็ก
ได้ไหมครับไปหลักเลยนะครับ
มายิงอันนี้ดีกว่าพี่
ยิงดาวเหรอ
เออ
ยิงตัวไหน
ยิงดาวดีกว่า
เก็บไว้ยิงอีโกอ่ะ
แม่นบอยแสง
โอ
จัก้บาทแต่เนี่ย
กูซับสโคปเขาแต่หัวมึงเคยอันนั้นบ่
ชุดละ 30
มา
ซับสโคปเขาแต่หัวเนาะ
เอา2 ชุด 50เออ เอา4 ชุด 100 4 ชุด 100พอดีคนละชุด
นะ
เออหารกันเบิดอ่ะ
เออหารกันมาเนี่ย
มา
เออ
เบิ่งไอ้สิลอง ไอ้ยิงก่อนเด้อ
คนละชุด
คนละชุดเออไปสิยิงก่อนเอา
ไอ้ขอยิงก่อนมา
มันมีจักเนียนหนัดป่ะ
มีจักลูกเนี่ย พี่มีกี่ลูกครับมีกี่นัด
มีกี่ลูกครับพี่
ชุดหนึ่งมี
12ครับ
12 นัด
เอาสี่เลย
มาแซงกูยิงก่อนมา
เอาสี่เลย
สี่โอเคยิงไปก่อนชุดละสี่คน
ใช่
อ่า
มาทีละสอง
เขาสองสองทีละสอง
เออทีละสองไฟสิยิงก่อน
ยิ
ไอ้วิ
งทีมประกอบจากสามลูกเนาะมันหลายผลนั่นนี่12 ลูก โอ้ย
บอกไปสองคนไปด้านนู้นได้สองคนไปด้านนู้น
เอา
ครับผม
เดี๋ยวให้ยิงสองคนก่อน
อ๋อ ยิงสองคนก่อน แล้วก็
ยิงสองคนก่อนเดี๋ยวเปลี่ยน
เข้าที่หลัง
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยน วิธียิงก็คือยิงแบบยิงขอบมันก่อนตึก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 แล้วก็ยิงกลางทีหลัง
ออกมันเออ
มันสิปิวออกเลย
เอาไปเลย
จับสองมือที่ปืนน่ะ
มันไม่ติดหรอก
ยิงเลยครับ
เอา
เอาอ่ะ
ไอ้แสงก่อนเอา
เอาแจ้ง
เออพร้อมกันพร้อมกันด้วย โอ้แน่หึงหน่อย โอ
โอ้
ขากันนี้ตรงนี้
้นัดแรกก็เอาเลยนะพี่ Khamseng ว่ะ
มันคือขึ้นเทิงเลย
อย่าสั่นอย่าสั่น
มันแข็งว่ะ
บ่มันจ้ำเลย มันกดจ้ำแล้วมันยังบ่ลั่นนั่นนะ
พี่ครับทำไมมันไม่ลั่น
ถามเราสิ
ยิงเลยยิงเลย
โอ้ ไอ้เพิ่งได้ได้ฮะ ไม่แล้ววะ
ออกบ่ขาด
ต้องจำไม่ดีเนาะ <laughs> สาย
หนึ่งสองสามสี่สี่สี่ลูกหรือห้าลูกอะ
ไอ้เพิ่ง โอ้ย คือยิ่งใหญ่ไอ้แซงของเจ้า
ปืนก็ยิ่งยากนะครับพี่มัน
จับป้ายมัน
ทำไมมันกดยากจังเลย
ผมไม่ยากหรอกเขาไม่ออกแรงนะครับ กดแรงๆทีเดียวครับอย่าไป slow motion ครับ
อ๋อ
ไม่ต้อง action ดิกดปึ๊บทีเดียวเลยอย่าไป slow motion
โอ้เขา ต้องกดปึกปึกปึกเลยเออ
เอ้า
เออ
บ่ได้ดอก
พี่ไป slow motion เหมือนในหนัง อย่าไป slow กดปึ๊บปึ๊บทีเดียวเลยนี่หมดแล้ว
โอ้ยมัน
โอ้ยผมแมทเลยดี
ต้องคอยไอ้แสงมา
เอาเจ้าไปดิไป เจ้า
ตัวนี้ของเจ้าอ่ะ ตัวนี้ของไอ้เพิง เอาลองข่อยเบิ้ง
บอยบอย
ดาวยังคือเก่าหมดทุกส่วนเลย <laughs> ของมึงยังครับดาวบ่ได้มียังเลยยังคือเก่า
กูอยากยิงไปว่า
ยิงอ้อม
คันอยากยิงออกให้มันขาดให้มันหลุดเลย
เอาแน่นี่มันตกพี่
เออซุน
มันตกสูง แล้วก็กดมันต้องกดจ้ำไปรีมันจังลั่น
โอ้โกโบมึงแจงคักเนาะ
โอ้13เอ้ย13เบิ่งน้องๆอีพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเอา อันนี้คือเขามาในวัดอันภูเขาทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้วางแผนอยู่ตอนนี้ นายกบาลวางแผนอยู่
เอาอำน้อยยิง กดอยู่ป้ายมันพี่มันจึงลั่นง่าย น้อย กดอยู่ป้ายมันป้ายกด
ตัวตูดลงลม
เอออยู่สุดโลดมันยิ่งง่ายเออ เออสวย
งาม
สวย
งาม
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 เฮ้ย
ลูกโพดเฮ้ย
ยิงไปใส่น่ะ
อัน
เฮ้ย
ห่างโพดอันเจ้า เออน้อยข้างนั้นข้างนั้นน้อย
เออ เออ
เบิดเบิด จนน้ำลายไหลเฮ้ย
ไอ้ว่าเศร้าซะ
อันยังปลาตัวอันออกขอบออกนอกเลย เบิดแล้ว
อันพอซะ อันพอ
เบิ่งให้เล่าว่าไงเนี่ย
พี่เขาเอามาดูได้ไหมครับ
พี่ครับคิดเงินครับ
หายแล้ว
ได้
ได้เลย พี่เอามาดูหน่อยครับ
ของอันตัวหลังของอัน นี่ของอัน
อันนี้ของอัน
ของอันว่าอันว่าสิเอาพี่เอายิงพี่
ได้ยังไงนะ
นี่อันว่าสิยิงอ้อมพี่เลยนี่
หน่อยนี่เกือบนี่คันยิงถึกนี่ขาดนี่เรียบร้อยนี่คันเป็นวันนี้ขีดหนึ่งก็บ่เอาอีกเด้
นาย
เออยังนี่ก็บ่
มันบ่ได้ง่ายๆได้สิไปได้กระตุ้นเบิ่ง
มันบ่ง่าย
เออบอกเขาก็บ่เฮ็ดมาเลย ขนาดคอยซับสะโพกเขาแต่หัวได้
บ่ ของข่อยคันเขานี่อีก นี่มีโอกาส
คัน15ลูกมีโอกาส15ลูก
อันนี้12
เศร้าเศร้าบ่ได้หรอก
ไปไปไป
ไป
ไปพี่น้องไปเสียหน้าหัน ไปเลย นี่วัดคนวัดภูเขาทองพี่น้อง ตั้งอยู่เทิงอัน ตั้งอยู่เทิงเฮือใหญ่ พากันย่างเลาะพี่น้อง บรรยากาศ คนก็หลายหลังจากฝนตกเช้าแล้วเนาะ เพราะว่าฝนต ตกมายานี่ มันเฮ็ด ให้คนเขาปบเบิดหลี่ฝนห่านค่าเขาก็ปิด แต่ว่าตอนนี้เขากลับมาเปิดเนาะ ตอนเขามานะเขาเอาผ้าคลุมไว้เบิดเพราะว่า ฝนตกเนาะ
เข้ามาเลยคุณโยมขยับขยื่นเลื่อนกันเข้ามารับมอบแจกฟรีหลวงปู่ศิลา คนละหนึ่งองค์นะ เป็นของขวัญ เดินตรงเข้าไปได้เลยทางนี้สามารถไปภูเขาทองได้เป็นจุดที่สวยที่สุดของวัดอยู่ด้านในนี้นะสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ เดินทะลุไปภูเขาทองก็ได้นะ แต่ก่อนจะเข้าไป
คนหลายแห้งอีหลีพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิกินอิหยังตอนนี้เนาะ โอ้ห่านดังเด้นี่
งานดัง
ห่านดังเด้นี่
งาน
กินเบียร์กินเหล้ามันบ่อยู่ในของอันนั้น
นี่ก็ฮะนะนี่ก็ห่านแซ่บ
จะกินเบียร์กินเหล้าบ่
ข้าวกุ้ง แกะ ข้าวกุ้งแกะ
บ่เขาบ่ได้ ต่อแถวซื้อข้าวกุ้ง
แม่นบ่
ก็ต่อแถว
เขาต่อยัง โอ้ข้าวโพด ข้าวโพดซีดโพดซีด นาซีแซ่บคือว่าแหละเขาต่อแถวกันจนเต็มเลย โอ้
เพราะตัวนี้ก็ร้านดังได้นี่มีแต่นายกก็ไปกิน หลายคนพิธา
มีแต่ดาราเลยเนาะ โอ้ย พี่ท่ากันยังมากิน
เยี่ยนกันเลยเนาะหานดังตามหาน
เออ ส่วนหลายมีทหารแบบทหารดารายังเขาลงมาซิมมาอย่างนี้แหละหลาย
ในแนวนี้นะในพรทิพย์อะไรอย่างนี้ แต่ที่นี่
อ๋อ